ลอง hơi เป็นเพลง rồi á ไปบ้านได้แล้วรู ve, feld, dai, ja ้เล้วเพลงจะมาตอนกลางไปรูบไปรูบไปลูบไปลูบ เปิดหน้าตา่างเปิดหน้าตา่างจะตรงข้างจะตรงข้างนะหน้าหน้าดูหน่อยโอ้ย <c oughs> สวยสวย <c oughs> นี่นีนีน่ปิดปิด